สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม7บาปนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับการจัด tier list เกม7บาปสำหรับทีม PVP นะซึ่ง tier list ของผมที่ผมจะจัดนะครับก็จัดเป็นแบบรูปแบบทีมนะซึ่งเพื่อนๆนะครับจะชอบไหมก็ลองดูกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการดูแบบละเอียดจริงๆนะครับสามารถไปดูในไลน์ได้นะก็นั่งเจาะกันรายตัวเลยนะครับผมแล้วก็อธิบายฟังคุยเพลินๆกันนะครับเข้า 30% แล้วก็ต้านทาน critical อีก 30% เนี่ยความเก่งของมันเป็น God tier ไปเลย God tier เนี่ย God tier เน้นนะ God tier ยูริโกงมาก แล้วไปต่อด้วยดีกว่า ส่วนมากเราจะติดปัญหาอะไรรู้ปะ CC น้อย <laughs> นี่เลยติดปัญหา ของไม่ระบุส่วนมากจะติดปัญหา CC น้อย แล้วก็ก่อนจะไปจัดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการจัด tier list ที่อิงจากการเจอคนนะ แล้วก็อิงจากการเล่น top 100 PVP นะครับผมแล้วก็ศึก Chaos นะครับอาจจะรวมการเล่นใน Guild War ไปด้วยนะครับ ซึ่งผมนับเป็น PVP ไปด้วยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการจัด tier list กันเริ่มจากทีมมนุษย์กันก่อนเลยนะครับผมสำหรับทีมมนุษย์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทีม meta ที่ตีคู่ๆมากับทีม7บาปเลยก็ว่าได้นะครับผมเริ่มจากตำแหน่งแรกนะครับ DPS หรือว่า damage หลักของเรานะป่าเขียวแน่นอนครับป่าเขียวที่ตัวมาใหม่ป่า 5 ปีนะก็ถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะแรง แรงมากเลยนะคือถ้าโดนเปิดก่อนแล้วโดน one turn kill โดยไม่กินหลบนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดในเกมเลยนะผมรู้สึกได้นะ <laughs> ด้วย passive ของตัวมันเองนะครับที่สามารถระเบิดตัวเองได้นะหลังตายไปแล้วนะครับก็ลด damage ฝั่งตรงข้ามได้นะครับตาม ulti นะตามด้วยลดปริมาณ damage ที่ฝั่งตรงข้ามจะสร้างขึ้นตาม ulti ด้วยนะครับผมและไม่พอนะครับเมื่อตายนะครับจะมอบตะวันเดือดให้แก่อัศวินพวกพ้อง3 turn ด้วยก็เป็นการเพิ่ม damage skill เดียวถึง 40% นะก็ถือว่าอันตรายมากๆนะครับแม้แต่ว่าตอนยังมีชีวิตอยู่นะครับผม skill 2นะครับที่สามารถลด max HP ได้ถึง 30% เนี่ยก็สามารถทำงานได้นะครับก็ตาม ulti กันไปนะประมาณนี้ครับผมสำหรับป่านะก็เป็นตัว damage ที่เราไม่ต้องพูดมากนะก็เก่งจริงๆนะครับก็ได้ tier SSS ไปเลยนะครับตามด้วยอาร์เธอร์นะครับตัว damage อีกตัวนะครับที่มาก่อนป่านะก็เป็นตัว Chaos นะครับที่รู้สึกว่าการเก็บ stack ของอาร์เธอร์นะครับถ้าเปิดก่อนก็ได้ปูดแน่ๆนะครับอาร์เธอร์นะครับก็เป็นตัว damage ทั้งตัวแทงนะที่เพื่อนๆก็สามารถนำไปยืนกับป่าได้เลยนะก็เป็น damage 2ตัวนะครับที่สามารถยืนคู่กันแล้วอันตรายมากๆนะครับผมตามมาด้วย tier ต่อไปนะครับ tier SS นะครับผมก็ป่าเขียว LR นะครับต้องบอกว่าก่อนที่ป่าเขียว UR จะเข้ามาเนี่ยป่าเขียว LR ก็เป็นตัว damage ชั้นนำของทีมมนุษย์อยู่นะก็สามารถไปเล่นได้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มีตัว damage อีก 2 ตัวนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นป่าแสงนะครับแล้วก็ล็อกซี่นะตามด้วยป่าฟ้านะครับซึ่งป่าฟ้าเนี่ยก็แอบไม่แนะนำไปแล้วนะ ถ้ายังไงเนี่ยก็ใช้ป่าเขียวจะดีกว่านะครับผมส่วนบาแสงและล็อกซี่นะครับก็เป็นตัว damage ที่น่าหยิบมาใช้ได้อยู่นะครับถ้าไม่มีตัวข้างบนจริงๆนะโอเคครับผมมาถึง sup DPS นะครับผมแน่นอนครับบันนะครับที่เป็น sup DPS ที่มี damage และยังมี debuff ต่างๆมากมายนะครับที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดนะครับและลดพลังโจมตีลงได้นะตามด้วยล็อกซี่นะครับที่สามารถสร้าง damage เพิ่มเติมได้นะครับหลังเราโจมตี skill เดี่ยวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือพวกพ้องก็ตามแต่นะแล้วก็นาโอฟุมินะครับที่ลงมาถึงก็เพิ่มพลังชีวิตให้พวกพ้องมนุษย์ได้แล้วนะตามด้วยนะครับถ้าตั้งท่านะครับทีมมนุษย์เราก็จะโหดมากเลยนะครับผมได้ทั้ง damage 30% และลด damage อีก 40% นะครับตามด้วย sup damage อีกตัวนะครับก็เป็นอาร์เธอร์นะครับอาร์เธอร์เนี่ยต้องบอกว่ายืนได้ทั้ง2ตำแหน่งนะจะเป็น damage หลักหรือว่าจะเป็น sup damage ที่ยืนคู่กับป่าเขียวก็ได้นะครับผมต่อมาระดับ SS นะครับผมก็มีรีวายนะครับที่ผมรู้สึกว่าสามารถเล่นได้นะใน Chaos เนี่ยก็เจอกันบ่อยเลยเป็นตัวตัดเลือดนะครับติดเชื้อนะครับและตัวเองเนี่ยก็ถึกมากๆด้วยโดย2 turn แรกนะครับก็สามารถกัน debuff ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวนะครับที่ sup damage ได้ทีตัวหนึ่งนะต่อมาก็เป็นพวกโมโนนะครับผมซีเกิร์นะครับผมแล้วก็ชินนะครับก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับมาถึงนะครับตัว sup นะครับผมยูรินะครับผมถือว่าเป็นตัว god เลยนะซึ่งสามารถเป็นตัว sup ที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆทั้ง debuff ทั้งใบทั้ง buff ให้ทีมทั้งเพิ่มป้องกันคีทั้งเพิ่มต้านทานคีนะครับผมแล้วก็ถอนตั้งท่าอีกนะคือไม่มีตัวอะไรที่มันครบเครื่องมากกว่ายูริอีกแล้วนะครับตอนนี้นะที่เป็นตำแหน่ง sup นะครับอ่ะโอเคตามด้วยนาโอคุมินะครับแน่นอนครับก็เป็น support นะครับที่เอามายืนเฉยๆก็สามารถสร้างประโยชน์ได้ทีมได้แล้วนะแล้วก็ฟาวดินนะครับผมก็อันนี้เป็นตัวมีนเฉยๆนะ <laughs> สามารถมายืนนะครับผมแล้วก็ทำให้เพื่อนนะครับข่มขวัญศัตรูได้ประมาณ 300% นะก็ถ้าเพื่อนๆเอามาเล่นเป็นทีมที่รัตนติได้นะครับก็สามารถเอามาเล่นได้นะโอเคครับผมตามด้วย sup SS นะครับผมก็มีตัวอาร์เธอร์นะครับที่เมื่อก่อนเราก็นิยมใช้กันนะอาร์เธอร์เขียวอาร์เธอร์แดงนะครับตามที่จะใช้กันได้เลยนะครับก็สามารถ buff เลือดนะครับหรือ buff โจมตีได้นะและยังมีการตั้งท่านะครับที่สามารถช่วยลด damage ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าอาร์เธอร์พวกนี้นะครับจะรับ damage สมัยนี้ไม่ไหวแล้วนะก็เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับในการเล่นนะครับตามด้วยตัวอื่นนะครับก็มีทวีโก้นะครับแล้วก็ตัวล่างๆนะครับที่เป็นสามารถเอาไว้เล่นใน Chaos ได้นะครับตามมาด้วย sup ยืนหลังนะครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับเปิดมาด้วยล็อกซี่แดงนะครับที่สามารถเพิ่มเลือดนะครับตาม debuff และ buff นะครับผมและยังลดเกรดถึง2เกรดนะครับถ้าเราฆ่าฝั่งตรงข้ามได้นะก็ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมอาร์เธอร์เขียวนะครับก็เป็นตัวเพิ่มเลือดที่ดีนะครับผมที่สามารถเพิ่มเลือดได้ 10% ต่อมนุษย์1คนนะครับผมก็เป็นตัว sup ยืนหลังที่ดีนะตามด้วยเบ็ดนะครับสามารถไปได้ทุกที่เหมือนกันเบ็ดนี้นะครับจะใส่ตัวไหนทีมไหนนะครับก็สามารถเพิ่มเลือดได้นะแล้วก็ sup อีกตัวนะครับระดับ SS นะครับผมที่เป็นอิตินนะก็เป็นตัวสามัญประจำบ้านนะครับก็สามารถเพิ่ม stack ได้นะครับเมื่อศัตรูเสียชีวิตใน PVP นะครับผมและหากเราฆ่าได้นะครับก็สามารถลดเกรดได้นะครับถึง2จุดด้วยกันนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมมนุษย์นะครับส่วนที่เหลือนะครับที่ไปไหนก็ได้ไปได้หมดนะครับก็สามารถเอามาเป็น sup 4ได้นะครับสำหรับทีมมนุษย์นะต้องบอกว่าทีมมนุษย์นะครับก็เป็นทีมยอดนิยมนะครับตอนนี้นะที่สามารถไป PVP ได้เกือบทุกที่นะยังไงก็สามารถเอาไปเล่นกันได้ดูนะครับลองดูนะครับต่อมานะครับก็ทีมปีศาจ PVP นะครับผมแน่นอนครับเริ่มต้นมาก็เป็น DPS ของดัตราชาปีศาจนะดัตราชาปีศาจเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเก่งของมันนะครับก็โคตรเก่งนะครับผม สามารถเป็นตัวล้าง debuff ให้ทั้งทีมนะครับแล้วก็เป็นตัว damage ที่โคตรแรงเหมือนเดิมนะก็เป็นตัวนะครับที่ผมคิดว่ายังเก่งที่สุดในเกมเหมือนเดิมนะครับผมคู่ๆกับปลาเขียวล่าสุดไปเลยนะตามด้วยมะเร็งเกลด้านะครับ ต้องบอกว่ามะเร็งเกลด้าเนี่ยมันก็ยังเป็น damage SSS อยู่ดีนะถ้ามัน stack เลือดเต็มได้นะครับก็อย่าหวังนะครับว่าจะฆ่ามันได้นะครับมีตัวเดียวที่จะฆ่ามันได้ตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าจะเป็นแค่ป่าเขียวตัวเดียวนะหรือไม่ก็อาเธอร์นะครับที่สามารถติดเชื้อได้นะแต่ว่าก็ต้องรอให้มันหมดป้องกันการติดเชื้อก่อนนะพ่อหนุ่ม <laughs> ซึ่งก็ยากเหมือนกันนะครับผมตามด้วยนะครับ DPS ระดับ SS นะครับก็มีนะครับเซลดิตนะครับถ้าเปิดก่อนก็ได้ปูดแน่ๆนะสามารถฟันทีเดียวนะครับหวังผลนะครับผม one turn kill ได้เลยนะครับผมแล้วก็ดัต LR นะครับที่ถามผมกันมาเยอะเหลือเกินนะครับพี่ครับว่าเล่นได้ไหมนะต้องบอกว่าดัต LR นะครับผมก่อนที่ดัต UR จะมาเนี่ยดัต LR แทบจะเป็นตัวดัตโนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะทำอะไรได้หลายอย่างเลยทั้ง PVP Guild War PVE นะครับผมดัต LR เนี่ยไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าพอระดับดัต UR เข้ามานะครับไอ้ดัต UR เนี่ยมันทำได้ทุกสิ่งมากกว่าไงมันล้าง debuff นะครับใน PVE ก็ทำได้ใน PVP ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับคือดัต UR มันก็เลยมาแทนที่ดัต LR แต่ถามว่าถ้าไม่มีดัต UR เนี่ยให้ใช้อะไรดีครับใช้ดัต LR ได้เลยนะครับสามารถแทนกันได้นะคือความเก่งมันจะต่างกันมากอยู่แต่ว่าใช้แทนกันได้งงไหม <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมส่วน A และ B นะครับก็เป็นพวกดัตแล้วก็เป็นพวกเอสทาร์ซ่านะครับก็สามารถเป็น damage ได้นะแต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับแนะนำเป็น tier SS กับ SS ดีกว่านะครับผมตัวด้านล่างเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ก็จะ ทำ damage ได้ช้านะครับแล้วก็อาจจะเสียเปรียบได้นะตามมาด้วย sup DPS นะครับผมแน่นอนครับว่าดัตนะครับสามารถเป็น sup DPS ได้นะนางนะครับก็สามารถทำ damage หรือว่ายืนเฉยๆนะครับรอเก็บลูกแก้วดำนะครับเพื่อ wake ก็ได้เลยนะครับผมและตามด้วยป่าราชาปีศาจนะครับผมราชาปีศาจเนี่ยต้องบอกว่ายืนเฉยๆรอ3 turn อย่างเดียวเลย <laughs> ตามด้วยติดเชื้อนะครับก็สามารถเก่งขึ้นได้แล้วนะแล้วยังมี cap เลือดอีกนะครับก็เป็นตัวที่โหดมากๆนะเพราะ ulti นะครับที่ยังไม่พูดถึงนะครับที่สามารถใบ้ได้นะครับตาม ulti นะโอเคนะครับผมตามด้วย DPS ระดับ SSS อีกตัวนะครับที่ผมแนะนำนะครับก็เป็นเอทาร์ซ่านะที่สามารถแปะนะครับ debuff ได้นะครับเป็น debuff เทานะครับที่ทำให้ทีมนะครับเก่งขึ้นแล้วก็ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับเมื่อติดลุกล้ำนะครับก็อย่าหวังว่าจะรอดได้เลยนะครับ <laughs> และอีกตัวนะครับก็คือเกลด้านั่นเองเกลด้านะครับก็ยืนเป็น sup damage ได้นะครับผมก็ทำ damage ได้เพิ่มเติมได้นะและเป็นตัว late game ที่ดีนะครับผมโอเคมาตามด้วย tier ระดับ SS นะครับผมจันโดล่านะครับที่ตั้งท่านะครับต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมแต่สมัยก่อนที่ตัว damage แรงๆหรือว่าตัวถอนตั้งท่าจะมาเยอะๆนะครับจันโดล่าสวนกลับนะครับผมเป็น damage ที่แรงมากๆนะครับแล้วก็เป็น sup damage ที่ดีนะเวลาตั้งท่านะครับและยังมีการใบ้ skill ด้วยนะถือว่าเป็นตัว sup damage ที่สามารถเอามาเล่นได้เลยนะครับผมอีกตัวนะครับก็คือดัตตีนเป็ดนะครับผมด้วยความเท่นะครับแล้วก็ passive ของดัตตีนเป็ดนะครับก็สามารถเอามาเล่นเป็น sup DPS ได้เหมือนกันนะครับตามด้วยนะครับต่อมาด้วยมอนสปีดนะครับที่ขึ้นมาระดับ SS นะครับเพราะได้ SR มานะครับผม HR ของเขานะครับก็สามารถมอบลูกไฟได้2ลูกนะครับแล้วก็ และสามารถเพิ่มนะครับ damage ให้พวกพ้องนะครับ 3%ได้นะ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมาเพราะมี HR เลยก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นตัว sup ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แต่ติดอย่างเดียวคือบางไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเป็นตัวที่สามารถเอามาเล่นได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวไหนจริงๆนะครับผม ตามด้วยระดับ A ระดับ B นะครับ ถ้าไม่มีตัวไหนจริงก็สามารถหยิบพวกนี้มาเล่นได้นะ โอเค ตามมาด้วย sup นะครับที่ยืนเฉยๆก็เก่งนะครับผม แน่นอนนะครับเซลดิดฟ้านะครับ passive ของเขานะครับก็เป็นตัว sup damage ที่ดีนะครับผมเอทอซ่านะครับยืนเฉยๆนะครับผมเพื่อนตีนะครับก็สามารถแปะ debuff ได้นะ ตามด้วยวาลดินของเรานะครับแน่นอนครับก็ยืนเฉยๆก็สามารถข่มขู่ฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะ <laughs> แล้วก็นะครับเกลด้านะครับยืนเฉยๆนะครับให้เพื่อนเก็บ stack ก็สามารถทำได้ดีนะเป็นตัวที่ถ้าเอาลงไปนะครับฝั่งตรงข้ามก็อาจจะเลือกไม่ถูกว่าจะฆ่าใครดีนะครับผมตามด้วย sup SS นะครับผมก็มีมอนสปีดนะครับผม2ตัวนะก็อธิบายไปแล้วนะครับก็คือ SR ของเขาเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับแต่ตัวธาตุแดงเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากกว่าเพราะมี skill หมู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะที่เหลือนะครับก็มีเมราคิล่านะครับเซลดิดนะครับผมมอนสปีดเขียวนะก็ลองไปใช้กันดูนะครับก็สามารถเอามาเล่นได้เฉพาะทีมได้นะหรือว่าเป็นทีมที่เอาไปปั่นได้นะครับตาม passive ของพวกนี้นะตามด้วย sup ยืน4นะครับคิวแซกล่ามปีศาจนะครับที่สามารถลดอัตรา critical 20% นะครับผม damage critical อีก 30% นะครับผมและเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของเผ่าปีศาจนะครับผม 4%ต่ออัศวินด้วยนะก็เป็นตัว sup damage ที่ดีนะครับที่นิยมใช้กันนะผมตามด้วยนะครับเซลฟ้านะครับก็เป็นตัวที่ดีนะครับดีกว่าคิวแซกอีกนะครับแต่ปัญหาก็คือมันจะทับซ้อนกับราชาปีศาจนั่นเองซึ่งทำให้คนนะครับไม่ค่อยได้หยิบมาใช้กันนะแต่ถามว่าดีกว่าไหมดีกว่าคิวแซกแน่นอนนะครับที่เหลือนะครับก็เป็น sup นะครับที่เพื่อนๆไม่มีจริงๆก็สามารถหยิบมาใช้ได้นะก็มีนะครับจันโดล่าร่างปีศาจนะครับผมเซลเขียวนะครับผมตามด้วยคิตตันนะครับผมก็เอามาใช้กันได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมจันโดล่าร่างเขียวนะครับก็สามารถเพิ่ม damage ได้ถึง 30% เลยนะแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะถึง 40% ครับผมอีกตัวนะครับตัว B นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะก็หยิบมาใช้ได้นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมปีศาจนะครับผมทีมปีศาจก็ต้องบอกว่าเป็นทีมอีกทีมนะครับที่เป็นทีม meta ก่อนหน้านี้นะซึ่งก็พอรวมกับเกลด้านะครับผมแล้วก็ราชาปีศาจแล้วก็ดัตนะครับผมก็เป็นทีมที่โหดมากๆที่แบบว่าฆ่าใครดีนะ <laughs> โอเคครับผมก็เล่นได้อยู่นะทีมปีศาจนะครับผมแต่แน่นอนครับก็ต้องวัดกันด้วย CC เหมือนกันนะถ้าจะเจอกับทีมมนุษย์นะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับโอเคครับผมเดินทางมาถึงทีมนางฟ้านะก็เป็นทีมที่บอกว่าผมชอบนะครับเวลาเล่น PVP เนี่ยแต่ก็มันเล่นไม่ได้แล้วนะ <laughs> คือมันอาจจะเล่นได้นะในการถ้าเพื่อนๆไม่เจอคนไม่เจอผู้เล่นนะครับหรือไม่ได้ไต่แรงนะครับผมก็จะสามารถตบบอทได้อยู่แต่ก็เป็นทีมที่เป็นลูกรักของผมอีกทีมหนึ่งที่ถ้าวันหนึ่งมัน comeback กลับมาเนี่ยผมก็จะเล่นมันตลอดไปนะ <laughs> โอเคมาดูสำหรับ DPS กันนะผมก็เป็นมาเอลนะต้องบอกว่ามาเอลเนี่ยที่มันขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับมันต้องมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะระดับ Triple S ของเขานะครับซึ่งอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเรามาดูสำหรับอาวุธศักดิ์สิทธิ์กันอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อนางฟ้านะครับใช้โจมตีเดี่ยวเนี่ยจะเพิ่ม damage ของตัวเองนะครับ 20% สูงสุด 60% และเมื่อนางฟ้านะครับใช้โจมตีหมู่นะครับจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตี 10% สูงสุด 30% 60บวก30 90% เลยนะถือว่าเป็นความโหดของมันเลยนะครับสำหรับ HR ตัวนี้นะแต่ถ้าไม่มี HR นะครับก็จะลงมา tier SSS นะครับผมก็คือ 2S นะ ซึ่งลงมานะครับก็ยืนคู่กับเบ็ดแสงนะครับผมเป็นเบ็ดแสงที่แต่ก็ต้องเก็บโทสะของนางฟ้านะครับซึ่งต้องเก็บถึง4 stack นะครับผมถึงจะได้ใช้นะแล้วก็โจมตีเดี่ยวนะครับถ้าเก็บถึง4 stack เนี่ยก็สามารถ stun ได้นะครับก็ถือว่าเป็น2 damage นะครับที่นิยมใช้นะจะเรียกว่านิยมก็ไม่ได้นะครับเพราะมันมี2ตัวเท่านี้ โอเคครับผมตามด้วย sup damage นะครับผมแน่นอนครับว่าเบ็ดแสงนะครับก็ยังมี passive ต่างๆนะที่สามารถ sup ทีมนางฟ้าได้นะครับทั้งลด damage ทั้งชุบนะครับตาม ulti นะครับผมก็เป็นตัวที่ดีมากๆสำหรับ sup damage ของทีมนางฟ้านะครับแล้วก็ sup A B นะครับผมตามอวยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเบ็ดแสงเก่าเนี่ยก็สามารถเป็น sup damage ได้นะครับแล้วก็การเก็บ stack ของเบ็ดแสงเก่าก็เหมือนกันก็แอบจะช้าอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้ buff นะครับผมก็ต้องรอถึง 3-4 turn เลยมาดูตรงส่วน sup นะครับผมรูเชล LR นะครับผมเป็นตัว sup damage ที่ต้องเรียกว่านางฟ้านะครับต้องพกไปทุก content นะรูเชลเนี่ยครับก็จะมี skill ล้างนะครับตามด้วย buff stack ให้ทีมนางฟ้านะครับค่อนข้างสูงนะตามด้วยทามิเอลนะครับผมก็ buff stack นางฟ้าได้เหมือนกันนะครับตามมาด้วยเบ็ดฟ้านะครับที่อยู่ระดับ triple S เหมือนกันนะครับแต่ขอย้ำนะครับว่าเพื่อนๆนะครับห้ามปั้นสุดนะครับผมห้ามปั้นสุดหมายถึงว่าปั้นแค่เลเวล60 หรือ 1 ดาวแดงก็พอนะครับเบ็ดตัวนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ใน PVP ได้เหมือนกันนะซึ่งในส่วนที่ผมได้เอาไปใช้นะครับก็คือ PVP Top 100นะครับที่ได้เอาไปใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ 2-3 ซีซั่นเลยแหละที่นำเอาเบ็ดฟ้านะครับไปใช้นะครับ PVP ใน Guild War ได้นะครับตามมาด้วย sup นะครับผมเบ็ดชุบชีวิตนะก็เป็นตัวนะครับที่เพื่อนๆเอามายืนนะครับเพื่อแจก buff ชุบชีวิตได้เหมือนกันนะก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยที่สามารถยื้อนะครับเวลาในการต่อสู้ให้ทีมนางฟ้าได้ด้วยนะเพราะทีมนางฟ้าเนี่ยยิ่งผ่านเวลานานไปนะครับทีมมันก็จะยิ่งเก่งยิ่งขึ้นนะครับตามด้วยเบส LR นะครับผมจริงๆเบส LR เนี่ยจะไปทางด้าน PVE ซะมากกว่าแต่เอามาเล่น PVP ก็เล่นได้นะครับผมด้วยการ์ด buff นะครับผมที่เพิ่มความถึกให้นะตามด้วย passive ของนางนะครับที่เพิ่มเลือดให้ทีมนางฟ้าอีกถามว่าเล่นได้ไหมก็เอามาเล่นได้เลยนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวจับฉ่ายเลยนะเพื่อนๆถ้าขาดตัวไหนก็ลองเอามาหยิบมาเล่นกันได้นะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นอลิสฟ้านะครับอันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับหรือในทีมเนี่ยมีป้องกันคีเกิน100นะครับก็จะเพิ่ม stack พื้นฐานให้ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถเอามาเล่นได้นะอ่ะโอเคมาดูถึง sup 4นะครับผมก็มีเอเลเต้เขียวนะครับตามด้วยคิตตันฟ้านะครับสองตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคิตตันเนี่ยก็จะเพิ่มความถึกให้ทีมนางฟ้าค่อนข้างสูงซึ่งเมื่อก่อนนะครับก็นิยมเล่นนะครับเป็นทีมถึกของนางฟ้านะครับส่วนเอเลเต้เขียวนะครับก็จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีด้วยนะก็เลือกใช้กันดูนะครับอีก2ตัวนะครับสำหรับ SS นะครับก็เป็นเบ็ดแดงนะครับทั้งคู่นะก็เพิ่มเลือด 15% นะครับผมต่อมานะครับก็เป็น Tier SS นะครับผมก็เป็นเบ็ดแดงนะครับก็เพิ่มพลังชีวิตทั้งคู่นะก็ลองเลือกใช้กันดูได้นะครับโอเคประมาณนี้เอ้ยเราลืมพูดถึงเบ็ดนี้เบ็ดแดงหมูนะครับเบ็ดแดงหมูเนี่ยต้องบอกว่ามีความสามารถพิเศษด้วยนะมันจะนับทุกตัวในสนามเลยมันจะนับทุกตัวในสนามยังไงนะครับอ่ะโอเคมาดูกันอันนี้นะครับเป็น passive ของมันนะครับลด damage ที่อัศวินพวกพ้องได้รับ 10% นะจากการโจมตีหมู่นะครับผมต่ออัศวินเผ่านางฟ้าที่อยู่ในสนาม1คนเลยคือมันนับทั้งสนามนะมันไม่ได้นับแค่พวกเรา นะครับผมมันนับเพื่อนด้วย คือถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเผ่านางฟ้านะครับก็จะลดสูงสุด 60% เลยนะก็นับเผ่านางฟ้าทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเจอกับเผ่าไม่ระบุนะครับผมก็จะลด damage โจมตีเดี่ยวนะครับ 10% นะก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่นได้นะแต่ก็ต้องลุ้นฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคจบไปแล้วสำหรับทีมนางฟ้านะครับเร็วๆนะเพราะว่ามันเอาจริงมันก็เล่นได้อยู่ทีมเดียวนั่นแหละ <laughs> damage มันก็มีแค่นี้แหละเอาจริงอ่ะมันก็ลงคู่เลยนะครับมาเอลเวทตามด้วยรูทเชลหรือตัวอะไรก็ลองลงมานะครับถ้าไม่มีเนาะก็ประมาณนี้นะครับทีมนางฟ้าก็รอดูนะครับว่าอนาคตนะครับทีมนางฟ้าจะเกิดขึ้นไหมนะหรือจะมีการ buff หรือ HR หรือ LR หรือตัวใหม่ก็ว่าไปนะแต่ก็หวังว่าทีมนางฟ้าจะกลับมาเล่นได้นะครับโอเคครับผมมาถึงเผ่าไม่ระบุนะครับก็เป็นเผ่าที่ผมว่าผมชอบมากๆนะครับปัญหาอย่างเดียวของเผ่าไม่ระบุนะครับตอนนี้นะก็คือ CC จะน้อยนะครับทำให้การเปิดก่อนเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องยากนะครับถ้าเจอกับคนนะอ่ะโอเคครับผมมาดูกันสำหรับ DPS นะครับผมก็ยกให้น้องฟิโตเลียไปนะว่าน้องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เก็บ stack เต็มนะก็สามารถทำ damage ได้แรงนะครับค่อนข้างสูงนะมากกว่าตัวทีมไม่ระบุตัวอื่นๆนะครับผมตามมาด้วยน้องเฮลนะครับที่เป็นตัว DPS อีกตัวนะครับที่ถ้ามี stack debuff ฝั่งตรงข้ามเยอะนะครับน้องอาจจะเป็นตัวที่แรงที่สุดในเผ่าไม่ระบุเลยก็ได้นะและเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับผมตามด้วย ulti ของน้องเนี่ยก็แรงมากๆนะครับโอเคตามมาด้วย rank A นะครับผมเทียนะครับเทียนะครับที่ผมไม่อยู่ rank A เนี่ยเพราะว่าตอนนี้นะครับณ patch ปัจจุบันตอนนี้นะมันเป็นตัวที่สามารถยั่วยุได้ด้วยซึ่งปัญหาก็คือเวลาเจอกับ damage สมัยนี้ครับมันยืนไม่ค่อยรอดให้ทำ damage นึกออกปะแต่ถ้ามันรอดขึ้นมานะครับแล้วเลือดเหลือน้อยเนี่ยเทียมันก็จะสร้าง damage ได้มากยิ่งขึ้นนะแต่ก็นั่นแหละมันจะยืนได้ให้สร้าง damage หรือเปล่าก็เลยจัดมาอยู่ rank A แทนนะครับตามด้วยเกลด้านะครับเกลด้าที่บอกว่าเป็นเผ่าไม่ระบุก็จริงนะครับแต่เล่นกับเผ่ามันได้ดีกว่านะพอเล่นกับเผ่าไม่ระบุนะครับไม่สามารถเก็บ stack เลือดได้นะครับหรือเพื่อนช่วยเก็บ stack เลือดไม่ได้นะครับก็มาอยู่แค่ A ก็พอนะตามด้วยฟิโลนะครับถึงจะ buff ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าน้องก็เป็นตัว damage ที่อาจจะต้องเล่นกับตัวอื่นมากกว่านะครับแต่ถ้าเอามาเล่นเป็น damage หลักเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะโอเคส่วน rank B นะครับก็เป็นตัวจับชายนะครับที่ถ้าไม่มีตัวไหนจริงๆเนี่ยก็มาเล่นได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับตัวอวยนะครับผมก็เล่นได้หมดเลยนะ <laughs> คือถ้าอวยนะครับแล้วก็เอาไปเล่นนะครับแบบเท่จังเลยนะครับก็เล่นได้นะการ์ดนะครับก็สามารถเป็น damage ที่รุนแรงได้นะครับส่วนแน่นอนครับจาฮาร์นะครับก็สามารถเป็น damage ได้นะครับแต่ต้องรอเธอนิดหนึ่งนะอาเบโดนะครับตั้งท่าก็เป็น damage ได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้นะครับถอนตั้งท่าค่อนข้างเยอะน้องก็จะ แอบจะเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับถ้าเล่นเป็น damage หลักนะย้ำว่าถ้าเล่นเป็น damage หลักนะไอ้นะครับไอ้นี่เอาจริงเล่นได้นะผมอวยอันนี้ตัวอวยจริงคือถ้า stack ไว้เฉยๆเนี่ยก็ช่วยทีมมากแล้วแต่ปัญหาคือมันต้อง ulti 6 นั่นเองนะครับส่วนเอคิน่านะครับก็เป็น damage ที่ ต้องรอระยะเวลานะครับถึงจะ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนะตามด้วย sup DPS นะครับผมแน่นอนฟิโตเลียนะครับก็สามารถเป็น sup DPS ได้ดีนะครับผมซึ่งน้องนะครับก็จะเพิ่มพลังป้องกัน critical ด้วยนะครับใน passive น้องนะแล้วก็ลด damage ได้นะครับให้ผ่อนไม่ระบุนะครับผมตามด้วยไปโดนะครับแน่นอนครับยั่วยุ1 turn นะครับผมตามด้วยตั้งท่าก็ส่วนแรงมากๆนะน้องเฮลก็เหมือนกันนะครับผมติด debuff เผาพลังชีวิตฝั่งตรงข้ามได้มากนะครับผมส่วนเฟย์นะครับก็สามารถเพิ่ม damage เดียวให้ทีมได้แล้วก็สามารถ buff stack ให้ทีมได้อีกนะครับตามมาด้วยเมอร์ลินแดงนะครับที่สามารถเพิ่ม stack ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับแล้ว skill 2นะครับเมื่อลงกับทีมไม่ระบุสามารถ up rank ได้และก็ใบ skill หมู่ของฝั่งตรงข้ามนะครับส่วน skill เจาะเกราะก็แรงมากๆเลยนะอ่ะมาถึงระดับ tier SS ของเผ่าไม่ระบุนะครับมีเกลด้านะครับมีเชลเทียแล้วก็มีไอซ์แล้วก็มีฟีโร่นะครับซึ่ง 4 ตัวนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นตัว sup damage ได้หมดเลยนะครับผมไอซ์เนี่ยก็เป็นตัว sup ระดับ SS ได้เลยนะครับเพราะว่าไอซ์นะครับมี passive ในการลด damage ค่อนข้างสูงนะครับยิ่ง ulti นะครับก็ลดไปเยอะนะแต่ว่ามันก็ต้อง ulti 6นะปัญหานะครับเชลเทียนะครับมีติดเชื้อนะครับแล้วก็สามารถ heal ได้นะอันนี้ก็ดีมากๆนะครับก็สามารถเอามาเล่นเป็น sup damage ได้เหมือนกันส่วนอีก2ตัวนะครับก็พูดไปแล้วนะก็ประมาณนั้นเลย sup damage ตัวนะครับก็เทียนะครับแล้วก็ลิมารูนะครับลิมารูก็สามารถตัดเลือดได้นะครับเทียนะครับก็ยั่วยุนะครับแล้วก็สามารถ sup ทีมได้ค่อนข้างดีนะครับโอเค ไปเร็วๆเลยสำหรับ sup นะครับไอ้นะครับยืนเฉยๆนะครับให้เพื่อนตีก็สามารถแปะหัวกะโหลกได้นะส่วนเฮลนะครับก็เหมือนกันนะตามมาด้วยเมอร์ลินเฟสนะครับก็แน่นอนครับ debuff ต่างๆนะครับก็สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเอคิน่าเฟนะครับแล้วก็เมอร์ลินแดงก็พูดไปแล้วนะครับก็เหมือนกันนะครับตามด้วย sup ยืนเฉยๆอีก 2 ตัวนะครับระดับ SS นะครับก็มีแรมนะครับกับลาฟนะครับแรมนะครับก็สามารถเพิ่ม status ของไม่ระบุได้ 20%ลาเบนะครับก็สามารถเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ลด damage ได้ถึง 30% นะตามมาด้วยเคาน์เตอร์นะครับที่อยู่ rank A นะครับเพราะว่าเคาน์เตอร์นะครับถึงจะเป็นเผ่าไม่ระบุก็ตามเล่นได้ดีกับทีมของ 7 บาปนะครับมาอยู่กับเผ่าไม่ระบุนะครับน่าจะทำได้แค่ up rank แล้วก็ถอนนะครับ debuff นะผมคิดว่าอยู่ rank A ก็พอนะครับโอเคนะผมที่เหลือนะครับก็เป็นตัวจับชายนะครับล็อกซี่นะครับหรือเมอร์ลินฟ้านะครับที่เอาไว้ใบ skill นะครับผมก็สามารถเอามาเล่นได้นะแต่ก็อาจจะยืนไหวไหมก็อีกเรื่องนะครับผมตามมาด้วย sup ช่อง4นะครับนานาชินะครับที่ยืนกับทีมไหนก็ได้นะครับเป็น sup ที่เทพที่สุดนะครับผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะแล้วก็น้องแรมนะครับก็สามารถ sup ยืน4ได้เหมือนกันเป็น sup ที่สามารถเพิ่มนะครับ stack 20% ของเผ่าไม่ระบุนะครับผมต่อมานะครับผม rank A นะครับผมชูนะนะครับก็สามารถลด damage ของเผ่าไม่ระบุได้นะครับตามด้วยเมอร์ลินก็สามารถ buff stack ได้เหมือนกันนะครับผมก็เอามายืนหลังได้นะเมอร์ลินนะครับต่อมานะครับ rank B นะครับก็เป็นตัวที่เจอกันใน Chaos บ่อยๆนะครับผมเกาเทอร์ฟ้าแล้วก็เมอร์ลินเขียวนะครับที่เพิ่มเกรดนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนชูนะครับที่อยู่ช่องอวยนะครับเพราะว่าน้องน่ารักนะครับประมาณนี้เลยประมาณนี้นะครับสำหรับเผ่าไม่ระบุนะถ้าเพื่อนๆอยากไปดูแบบเจาะลึกนะครับก็สามารถไปดูในไลฟ์ได้นะก็พูดกันสนุกสนานเลยนะครับอ่ะโอเคครับผมมาถึงทีมสุดท้ายนะครับก็เป็นทีมที่ตึงที่สุดนะครับผมต้องเรียกว่าเป็นทีม meta ณตอนนี้นะครับสำหรับผมนะ meta ผมวัดจากอะไรนะครับแน่นอนครับมันเก่ง 2 ก็คือ CC มันเยอะที่สุดในเกมนะครับสำหรับทีม7บาปนะ ถ้าเพื่อนๆเล่น top 100นะครับในการไต่ rank นะครับซึ่งเพื่อจะเอารางวัลนะครับที่ top 100เล่นได้100ครั้งนะ ทีม 7 บาปผมถือว่าตอบโจทย์และน่าจะเก่งใน PVP สุดแล้วนะอ่ะโอเคครับผมทีม7บาปตอนนี้ครับ DPS ก็มีให้เลือก 2 ตัวเลยเด่นๆนะครับทีมเนะครับก็เป็นปากับดัตแน่นอนนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะอธิบายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับเผ่ามนุษย์และเผ่ามารนะก็ประมาณนี้เลย ส่วนตัวที่เล่นรองลงมานะครับก็เป็นร่างรองลงมานั่นแหละ เป็นป๋าแสงนะครับแล้วก็ดัต LR นะครับผมก็สามารถเอามาเล่นได้นะถ้าไม่มีอีก 2 ตัวด้านบนนะครับ แต่ยังไงก็ต้องมีสักตัวแหละนะไม่งั้นผมว่าไม่น่ารอดจริงๆ เพราะ 2 ตัวนี้ก็เป็น gen เก่าเลยนะครับที่หยิบมาก็น่าจะตายอ่ะโอเคมาดูถึง sup DPS นะครับผม sup DPS นะผมแน่นอนครับบันครับผมบันเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้เป็น sup DPS แล้วก็เป็น damage ได้ค่อนข้างดีเลย เพราะตัวมันเองนะครับสามารถมอบ debuff ให้ฝั่งนะครับผมทำให้โจมตีเบาลงนะ ตามด้วยนะครับก็สามารถลด damage ที่ผู้พ้องได้รับด้วยนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถ support ทีม7บาปได้ดี ถือว่าเป็น key หลักที่ทีม7บาปต้องมีเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ก็ข้อเสียนะครับถ้าเจอกับ7บาปด้วยกันเองเนี่ยก็จะโดนดัดนะครับผมดูด debuff เพื่อไปเป็นลูกแก้วดำนะแอบมีการเปลี่ยนบ้างก็ได้นะ <laughs> กลัวถ้าสมมุติเล่นทีม7บาปแล้วใช้บันไปนะครับเราก็ต้องหวังผลให้ได้นะครับอ่ะแต่ผมก็เชื่อว่าเป็นตัวที่น่าจะขาดไม่ได้ในทีม7บาปเช่นกันนะครับต่อมานะครับก็เป็นดัตนะครับผมดัตก็สามารถ sup เป็น DPS ได้นะครับก็ดัตมันล้างได้นะครับอันนี้เนี่ยสำคัญเลยที่มันล้าง debuff ได้นะผมก็เอามาเป็น sup นะครับผมต่อด้วยคิงเขียวนะครับคิงเขียวนะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวไหนจริงเนี่ยคิงเขียวก็สามารถเอามาเล่นในทีม7บาปได้นะซึ่งคิงเขียวนะครับก็สามารถเพิ่ม status พื้นฐานพวกพ้อง 8%นะต่อพวกพ้องที่กำหนด และเพิ่ม damage ที่ตนสร้าง 30%นะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ติด effect debuff นะครับอัศวินที่กำหนดก็คือ 7 บาปนั่นเองนะครับส่วนการเพิ่มโจมตี 10%กับ damage 10%เนี่ยเป็นของเผ่าทูตนะเผื่อใครมาอุ้ยพี่ครับมันเผ่าทูตหรือเปล่า มันแบ่งเป็น2เขาเรียกนะ2 layer นะครับเป็นเผ่าทูตกับอัศวินที่กำหนดนะครับผมหรือพวกพ้องที่กำหนดนั่นเองนะอ่ะโอเค ตามด้วยเมอร์ลินนะครับแน่นอนเมอร์ลินนะครับก็เป็นตัวแจก debuff นะครับชั้นสูงนะตามด้วย HR ของเขานะครับถ้ามี HR นะครับมันก็จะ buff ทีม7บาปขึ้นไปอีกนะครับผมตาม debuff ที่ศัตรูติดนะก็เป็นตัวที่โหดมากๆซึ่งจะเป็น sup หลังก็ได้ sup หลังก็เป็น SSS เหมือนกันนะครับผมหรือจะยืนเฉยๆนะครับก็สามารถยืนได้นะตัวเมอร์ลินเองนะครับก็เป็น tier ที่ประเทศที่ยืนได้ทั้ง 3ตำแหน่งนะครับผมจะเป็น damage ก็ได้จะยืนเฉยๆก็ได้หรือ sup หลังก็ได้นะครับมาต่อด้วยนะครับ sup DPS ที่เป็น rank A แล้วกันนะครับผมตามด้วยเกาเทอร์นะครับ UR นะครับผมแล้วก็ King นะครับที่สามารถโจมตีและสร้างเกราะได้นะผมให้ rank A ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมในการสร้าง damage ช่วยทำ damage นะแต่ก็ถ้าไปอยู่ใน rank sup นะครับผมเกาเทอร์ UR นะครับผมก็อยู่ rank Triple S ได้เลยนะครับโอเค rank Triple S นะผม ดีแอนต้องบอกว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะตั้งท่า2 turn นะครับผมแล้วยังเพิ่มป้องกัน critical นะครับเมื่อถูกถอนตั้งท่านะตามด้วยนะครับขั้น 2 ของตั้งท่านะครับก็สามารถลดเกจได้ auto เลยนะถ้ามีศัตรูโจมตีมานะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับผม แล้วคิงเขียวเองนะครับก็อธิบายไปเมื่อกี้เลยนะว่าแค่คิงเขียวลงมานะครับก็สามารถเพิ่ม stack พื้นฐานให้ 7 บาปได้แล้วนะครับเมอร์ลินก็อวยไปแล้วนะครับผมประมาณนั้นนะโอเคถัดลงมานะครับผมก็เป็น tier SS นะครับผมก็เป็นคิงนะครับผมเวอร์ชันไวพานะก็แน่นอนครับเริ่มเติมมามีเกาะนะครับผมถ้าเกาะแตกไปก็ได้พลังโจมตีกลับคืนมานะครับตามด้วย DNA นะครับเก่าเลย DNA เก่าก็ดีเหมือนเดิมนะแต่มันมี DNA ที่ดีกว่านะครับก็เลยลงมาอยู่ SS นะครับประมาณนี้ที่เหลือนะครับก็เป็นตัวจับชายนะครับผมจะอัพ rank อะไรก็เอามาเล่นได้นะครับถ้าไม่มีตัวด้านบนจริงๆนะแต่ผมว่ามีนั่นแหละแต่ก็ใส่ไว้เป็นตัวเลือกนะครับเผื่อเพื่อนๆบ้านกำลังพัฒนานะครับอยากเล่นนะโอเคผมซับหลังนะครับแน่นอนนะครับก็มีเมอร์ลินเขียวนี่แหละยืนหนึ่งนะครับผมตามด้วยที่เหลือก็จะเป็นบันจอกนะครับผมหรือเมอร์ลินเขียวนะครับไว้เพิ่มเกรดนะแล้วก็อวยสุดก็เป็นดัตนะครับผมแชมเปี้ยนนะแต่ว่าดัตแชมเปี้ยนมันจะชนกับดัต DPS นะสิหรือว่าดัตตัวอื่นนะครับไว้ไม่มีอะไรจริงๆค่อยใส่นะครับผมที่เหลือก็ไปไหนก็ได้นะครับค่อยเอานานาชิหรือเบ็ดมาใส่ก็ได้หรือเซลล์เขียวมาใส่ก็ยังได้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tier list 7บาปนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับชอบการจัด tier list แบบนี้ไหมนะยังไงเนี่ยถ้าชอบนะครับเดี๋ยวจะจัดของ PVE ด้วยก็ได้นะครับโอเคผมต้องบอกว่าอันนี้นะเป็นความคิดส่วนตัวนะครับซึ่งก็มาจากการได้ลองเล่นจริงๆนั่นแหละและย้ำอีกอย่างนะครับ tier list มันมีการเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับทั้ง HR มาใหม่หรือตัวละครมาใหม่นะครับก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบทีมของ meta ได้นะครับโอเคยังไงก็เล่นเกมให้สนุกนะครับผมไม่ว่าทีมอะไรก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเล่นจริงจังขึ้นมาหน่อยในการจัด tier list PVP เนี่ยก็อาจจะต้องโฟกัสเป็นทีมเป็นทีมไปนะผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเล่นเกมให้สนุกครับขอบคุณครับ